สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำปลานึ่งจิ้มแจ่วกันนะคะ เมื่อเช้านะแต่ไปตลาดนะคะ ก็เลยไปซื้อปลากับผักมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตอนนี้เราจะไปเก็บเอาตะไคร้นะคะ อยู่ที่สวนนะคะ แล้วก็ไปเก็บใบมะกรูดนะคะ มาเอามายัดใส่ในท้องปลานะคะ เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ แล้วก็ดับกลิ่นของเนื้อปลานะคะ ดับกลิ่นคาวของเนื้อปลากันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปเก็บตะไคร้กันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนปลาทับทิมนะคะปลานิลเนาะปลาทับทิมสีแดงค่ะ อันนี้ซื้อมาจากตลาดนะคะเขาก็ ทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะห้าสิบบาทเองนะคะ เดี๋ยวเรานะเอาเกลือนะมาโรยรอบๆก่อนนะ นะคะนี่นะคะทุกคนเรา ที่เราเกลือโรยนะคะ ก็เพื่อเพิ่ม ความนัวนะคะในการหมักปลาของเรานะคะเราไม่ได้หมักอะไรเยอะค่ะเราก็แค่โรยโรยเกลือนะคะ มันก็จะมีความนัวนะคะ ความเค็มนิดๆอยู่ในตัวปลาค่ะ เวลาเรากินนะคะ แล้วก็เพื่อดับกลิ่นคาวของปลาของเราด้วยนะคะ แล้วก็ผักนะคะที่เราไปเก็บมานะคะ เมื่อกี้เนาะก็จะมีเป็นพวกตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียม ทุบนะคะ หั่นแกะเปลือกออกเนาะแล้วก็เอามายัดใส่ในท้องปลาของเรานะคะนี่ค่ะ ยัดตะไคร้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ กระเทียมค่ะ ที่เรายัดใส่นะคะ ก็เพราะว่าเราจะเพิ่ม ความหอมให้กับปลาทับทิมนึ่งของเรานะคะ แล้วก็ให้มันดับกลิ่นนะคะ ข้าวปลานะคะ ที่มันติดอยู่กับตัวปลาด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะเพิ่มความนัวนะคะ ให้กับปลาของเราอีกนิดนึงค่ะ ด้วยผงนัวนะคะรสดีค่ะนี่นะคะ ใส่ลงไปทั้งสองด้านเลยนะคะ จะได้เข้มข้นนะคะ จะได้มีความนัวเท่าๆกันค่ะ นึ่งปลาของเรานะคะ แล้วก็ใบตองรองด้านล่างนะคะ แล้วก็เอาปลาทับทิมของเรานะคะ วางลงไปเลยค่ะ ที่เราหมักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาน้ำหมักนะคะที่ อยู่ในถาดนะคะ ราดลงไปอีกทีนึงค่ะ เพื่อว่ามันจะได้น้ำนะจะได้เข้าไปอยู่ในเนื้อปลาเนาะนี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใส่ตะไคร้นะคะ ใบของตะไคร้นะคะ พันๆแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ โปะลงไปอีกทีนึงค่ะ ผักนะคะ เราก็จะเอาผักนะคะมาใส่ค่ะ มีนี่นะคะเป็นกะหล่ำปีนะคะ ที่เราหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝานนะคะ ให้เป็นอ่า เป็นชิ้นๆนะ แต่ว่าให้เป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ เวลาเรานึ่งนะคะ มันจะได้ไม่หลุดออกจากกันนะคะ ประมาณสาม สามชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นมะเขือนะคะ นี่นะคะ เป็นมะเขือ อ่า มะเขือเจ้าพระยาเนาะ มะเขือเปราะนะคะ กินกับปลานึ่งของเรานะคะ หวานแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ ผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราเอามากินกับนึ่งปลานะคะ อันนี้นะคะ เป็น ผักกาดหรือเปล่า ที่นี่น่าจะ ที่นี่ก็ผักกาดดอกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็หวานนะคะ มีความหอมแล้วก็หวานเหมือนกันค่ะ ผักที่สามอย่างสามชนิดนะคะ กินกับปลานึ่งค่ะ หวานอร่อยมากเลยค่ะทุกคน แล้วนะคะ เราก็จะมาคั่วนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ มีหอมแดง พริก อ่า พริกสดนะคะ พริกบ้านนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ นี่นะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าพริกของเรานะคะ จะ อ่า มีความ ไหม้นะคะ ไหม้แล้วก็จะเป็นสีแบบเกรียมๆดำๆนะคะ ติดอยู่กับเครื่องเคียงที่เราจะตำน้ำพริกของเราค่ะ นี่นะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนพริกของเรากับหอมแดงกับกระเทียมนะคะ จะสุกดีนะคะ ถ้าสุกแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีสี อ่า ดำๆนะคะ ติดอยู่กับเครื่องของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ ค่ะ ตักขึ้นหมดนะคะ ที่เห็นขาวๆค่ะ อันนั้นจะเป็นเกลือนะคะ แต่จะใส่เกลือนะคะ ลงไปคั่วด้วยกันค่ะ อันนี้นะคะ เป็น อ่า มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ เราเอามะเขือเทศนะคะ ลงมาคั่วด้วยค่ะ คั่วไปจนกว่ามะเขือเทศของเราจะมีผิวสีดำๆแบบนี้นะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นอันว่าสุกค่ะ แล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะเราก็จะมาตำนะคะ เครื่องที่เราส่วนผสมนะคะที่เราทำไปเมื่อกี้นะคะมีหอมแดงพริกนะคะแล้วก็กระเทียมนะคะนี่นะคะโขลกให้มันละเอียดเลยนะคะ โขลกเข้ากันนะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็เอามะเขือเทศนะคะลงไปคลุกเคล้านะคะลงไปตำนะคะโขลกให้มันเข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ นี่นะคะพอเข้ากันเสร็จดีแล้วใช่ไหมคะน้ำมะขามเปียกค่ะหนึ่งช้อนเนาะ นี่นะคะใส่ลงไปเลยค่ะน้ำมะขามเปียกนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งช้อนตวงเนาะ อ่าผงชูรสค่ะผงชูรสหนึ่ง ตามด้วย น้ำปลานะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะมะนาวบีบลงไปเลยค่ะหนึ่งชิ้น ไม่อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะเพราะว่าเราใส่มะขามเปียกแล้วนะคะ แล้วก็ปลาร้าแซ่บๆนัวๆของเรานี่เลยจ้าเป็นชิ้นๆเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่แค่น้ำปลาร้าก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยจะใส่ เนื้อของปลาร้าลงไปอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะหนึ่งช้อนเหมือนกันค่ะใส่ลงไปหนึ่งช้อน และก็นี่เลยค่ะวัตถุดิบของเราปลาร้าแซ่บๆนัวๆเลยจ้า ใส่ลงไปนะคะแล้วเราค่ะก็มาโขลกนะคะหรือว่าตำนะคะให้เครื่อง อ่า น้ำจิ้มแจ่วของเราค่ะมันเข้ากันดีค่ะนี่นะคะ นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะปลาร้าตอนเบ้อเร่อใหญ่ๆนะคะ อร่อยแซ่บมากเลยจ้ากินกับปลาทับทิมนึ่งของเรานะคะสุดยอดแล้วก็เข้ากันมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะเดี๋ยวไปดูปลาทับทิมของเรานะคะว่าสุกหรือยังเนาะ สุกแล้วจ้าปลาทับทิมของเรานะคะนี่นะคะโอ้โหควันออกเลยนะคะนี่นะคะปลาทับทิมนึ่งของเรานะคะสุกแล้วนะคะผักก็สุกหมดแล้วค่ะ นี่นะคะก็จะมี ปลานะคะกะหล่ำปีนะคะมะเขือนะคะและก็ผักกาดดอกนะคะหรือว่าผักกาดของเรานะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนนี่นะคะเสิร์ฟด้วยกับน้ำจิ้มนะคะน้ำน้ำจิ้มแจ่วของเราอร่อยอร่อยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเมนูของเราวันนี้นะคะ อ่าปลาทับทิมนึ่งจิ้มแจ่วเนาะ เมนูนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะของภาคอีสานหรือว่าอาหารอีสานอีกเมนูหนึ่งนะคะ จากที่สังเกตเลยนะ ถ้าเป็นอาหารอีสานนะคะ มันจะต้องมีปลาร้านะคะ เป็นวัตถุดิบเป็นส่วนผสมในการทำอาหารหรือว่าการปรุงอาหารนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ทำปลาทับทิมนึ่งจิ้มแจ่วปลาร้านัวๆแซ่บๆกันนะคะ แล้วยังไงวันนี้นะคะ แต่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ยังไงเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วันหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปปลูกต้นไม้นะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยมันฝนตกนะคะ เดี๋ยวรอให้ฝนนะคะหยุดตกก่อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะไปปลูกต้นไม้กันนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ยังไงเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ